การประชุมร่วมแม่น้ำห้าสายที่ประกอบด้วยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.คณะรัฐมนตรี กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.และสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ซึ่งถือเป็นการประชุมครั้งแรกหลังมีสปท.และกรธ.รวมทั้งยังเป็นครั้งแรกที่ได้เชิญหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงหรือเทียบเท่าเข้าร่วมรับฟัง การประชุมเริ่มขึ้นเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่ผ่านมา โดยนายพรเพชร วิชิตชลชัย ประธานสนช.กล่าวเปิดการประชุม จากนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคสช.กล่าวยืนยันถึงความตั้งใจที่เข้ามาทำหน้าที่เพื่อนำพาประเทศด้วยความเข้มแข็ง พร้อมขอให้ทั้ง ห้า องค์กรเป็นหนึ่งเดียว มีความเป็นเอกภาพในการทำงาน ซึ่งเป็นโอกาสเดียวที่จะนำพาประเทศเดินหน้าด้วยความมั่นคง ประชาชนมีความพอใจ รวมทั้งให้ประเทศต้องมีที่ยืนในเวทีโลก ที่สำคัญต้องหาทางไม่ให้เกิดปัญหาความขัดแย้งเหมือนเช่นในอดีต รวมทั้งวางแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดการยึดอำนาจขึ้นอีก นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขณะนี้กำลังแก้ปัญหาเก่าที่สั่งสมมานานซึ่งเกิดจากการไม่เคารพกฎหมาย และขณะเดียวกันจะต้องไม่สร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาอีก โดยหาประเด็นความร่วมมือระหว่างกันให้ได้ ส่วนที่ยังไม่สามารถร่วมมือกันได้ก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อน และเลิกการปลุกปั่นบิดเบือนข้อเท็จจริงสร้างความเกลียดชัง ซึ่งเป็นการทำให้ประเทศกลับไปอยู่จุดเดิมที่สำคัญทุกคนต้องเคารพกฎหมาย นอกจากนี้ยังชี้แจงโรดแมปของประเทศ ยี่สิบ เดือนตามกรอบ หกสี่หกสี่ ซึ่งหมายถึงการร่างรัฐธรรมนูญ จัดทำประชามติออกกฎหมายลูกและการเลือกตั้ง พร้อมปฏิเสธการสืบทอดอำนาจของคสช.